ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธร เกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล. KGI นะครับสำหรับภาพ SET Index ในรอบเช้าก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นต่อเป็นวันที่3นะครับก็เช้านี้นะครับพยายามขึ้นไป test บริเวณ 1415 แต่ก็ยังไม่สามารถยืนได้นะครับก็คงดูกันต่อนะครับในรอบบ่ายว่าจะสามารถยืนได้หรือเปล่านะครับก็เช้านี้มีการปิดบวกไปราวๆสัก5จุดนะครับปิดไปที่บริเวณ 1,415 มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ 3.52 หมื่นล้านนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับแรงซื้อหลักๆเลยนะครับมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มสื่อสารนะครับ ระหว่างวันนะครับก็มีการลงไปทำ low บริเวณ 1409 ก่อนที่จะขึ้นทำ high บริเวณ 1418 นะครับ ในรอบหลักในรอบเช้าเนี่ยต้องบอกว่า 1415 ก็ยังเป็นแนวต้านที่ยังคอยกดอยู่นะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเพราะว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 75 เดือนเลยนะครับตรงนั้นทำให้ ตัวรอบเช้าเนี่ยเป็นจุดบล็อกอยู่ยังไม่สามารถข้ามผ่านไปได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราจะเห็นได้ว่า sector ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มค้าปลีกแล้วก็กลุ่มพลังงานอย่างตัวของ CPAXT หรือว่าของตัวเกาเนี่ยก็ยังเป็นโมเมนตัมที่ยังมีแรงส่งอยู่นะครับคิดว่าในเชิงของตัว price หรือว่าราคาแล้วเนี่ยมีโอกาสกลับตัวได้ต่อนะครับโดยเฉพาะตัวของ CPAXT นะครับที่ลงมาค่อนข้างลึกในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ภาพรวมนะครับคิดว่าภาพราย60นาทีเนี่ยยังเป็นลักษณะของการแกว่งขึ้นหลังที่มีการข้ามกรอบบนของรูปแบบ rectangle ขึ้นไปนะครับก็ พร้อมทั้งมีการเปิด breakaway กลับขึ้นไปด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเราดู MACD เนี่ยก็ยังคงเคลื่อนที่เหนือแกนศูนย์นะครับบ่ายนี้ผมคิดว่าน่าจะติดแนวต้านระยะสั้นๆ บริเวณ 1415 1420 อยู่นะครับ มีโอกาสนะครับที่จะเห็นภาพของการย่อตัวลงมา อย่างไรก็ตามนะครับถ้า ไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณ 1,400 จุด 1,400 จุดในระยะนี้เนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมยังคงดีอยู่ นะครับแนวรับนะครับ 1,400 จุดนะครับเป็นจุดสำคัญนะครับแนวต้านก็ 1415 ถึง 1430 นะครับ สำหรับตัว Most Active Value นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็จะมีตัวของเกานะครับ KBank Advance นะครับ True นะครับแล้วก็ตัว Delta เดี๋ยวเรามาดูตัวเกากันก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกาเนี่ยหลังที่เขาพักตัวนะครับไปทำ low แถวๆ 40 บาทเนี่ย รอบการฟอร์มตัวหลักๆ แล้วเนี่ยผมคิดว่ามีการผ่านกรอบบนของ ตัว Double Bottom ไปแล้วนะครับทำให้รอบของการพักตัวเนี่ยได้จบละหลังจากนี้นะครับ เป็นเกาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการแรลลี่ขึ้นต่อนะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ากรอบการเคลื่อนไหวมันเปลี่ยนโซนละนะครับก็คือไปเทรดในกรอบโซนบริเวณ 54 นะครับถึงช่วงประมาณ 60 นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลงมาแถวบริเวณแนวรับแถว 54 บวกลบเนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อกลับนะครับแนวต้านก็ 58-60 บาท stop loss เราให้ไว้ที่ 52 นะครับ ตัวถัดมาเป็น KBank นะครับภาพหลัก KBank เจอฐานแล้วนะครับก็คือลงมาแตะเส้นสีม่วงหรือว่าเส้น 75 วันเราก็ดีดกลับไปค่อนข้างดี ผมคิดว่าระยะถัดไปคงพยายามขึ้นไป test high เดิมแถวๆ 198 นะครับซึ่งถ้าหากผ่านได้ไปอีกเนี่ยจะมีแนวต้านรอทดสอบบริเวณ 204 โดยแนวรับนะครับอยู่ที่ 190 นะครับ stop loss ให้ไว้ที่ 186 นะครับ ตัวถัดมาเป็นAdvance นะครับภาพ Advance ก็มีการย่อตัวลงมาบ้างนะครับแต่ว่าแนวโน้มหลักยังคงเป็นการแกว่งในรอบขาขึ้นอยู่นะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ย 5 วันหรือ 10 วันก็ยังเป็นแนวรับที่ค่อนข้างดี ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีราคามีการย่อตัวลงมาแถวโซนบริเวณ 370 บวกลบเนี่ยก็คงเป็นจังหวะในการซื้อกลับนะครับแนวต้านก็ 391 ถึง 400 นะครับ stop loss เราให้ไว้ที่ 366 ส่วนตัวถัดมาเป็นตัว True นะครับ True นี่ต้องบอกว่าแกร่งกว่าที่คาดเอาไว้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยสามารถเรลลี่ข้ามกรอบบนของรูปแบบ sideway ขึ้นไปได้ ดังนั้นเนี่ยคงมอง upside เปิดแล้วล่ะนะครับ จุดสำคัญนะครับถ้ามีการย่อนะครับลงมานะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันเนี่ยแถวๆ 13 บาทบวกลบเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้า buy on dip ได้นะครับส่วนแนวต้านนะครับอยู่ที่ 13.8 ถึง 14.3 นะครับ stop loss ให้ไว้ที่ 12.5 นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นเดลต้านะครับภาพเดลต้ายังคงชะลอตัวการขึ้นนะครับเพราะว่าในรอบหลังมีการ shoot ขึ้นมานะครับหลังจากที่เขามีการเบรกกรอบบนของตัว downtrend channel ที่บริเวณ 190 นะครับราคาก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะครับในรอบสั้นๆ คงมีการย่อแหละนะครับแต่ว่าถ้า ไม่หลุดนะครับบริเวณ 210 บวกลบเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เป็นจังหวะในการเข้าซื้อกลับได้นะครับโดยแนวต้านเรามองไปที่ high เดิมไปก่อนนะครับจะอยู่ที่บริเวณ 230 นะครับกรณีผิดทางนะครับหลุดต่ำกว่า บริเวณ 206 เป็นต้นไปเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุด stop loss ไปสำหรับตัว Delta นะครับสำหรับหุ้นในรอบบ่ายนะครับก็พยายามคัดหุ้นที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ราคาเนี่ย เริ่มมีการฟอร์มตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเราเลือกเป็นตัว SCGP นะครับถ้าเราไปดูในรอบหลักแล้วเนี่ย SCGP นะครับผ่านรอบการพักตัวในกรอบ sideway ไปละนะครับข้อสังเกตคือในช่วงก่อนหน้านะครับถึงแม้ว่ามีการ panic ลงมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เริ่มมีแรงซื้อกลับจากตัวแท่งเทียน hammer เกิดขึ้นแล้วรอบราคาในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการข้ามกรอบบนของรูปแบบ bullish flag ขึ้นไปละ แล้วก็ไต่ด้วยตามด้วยเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเราดู MACD ก็มีการเคลื่อนตัวเหนือแกนศูนย์ขึ้นมานะครับก็เป็นภาพของการหนุนโมเมนตัมไปต่อนะครับ SCGP นะครับเน้นตั้งรับบริเวณ 20.1 ถึง 20.4 นะครับแนวต้านก็มองไว้ที่ high เดิมนะครับบริเวณ 21.3 หากผ่านไปได้อีกเนี่ย เรามอง upside เปิดไปที่ 22.1 นะครับกรณีผิดทางก็ให้จุด stop loss ไว้นะครับที่บริเวณ 19.4 นะครับก็สำหรับนะครับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายมีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ